เดี๋ยวเพิ่น ปันไปบอกเลข
ก็หยอกกันนะแต่ก่อนหยอกกันโอ้ยแต่เก่งลงมาโตนพ่นใส่กันพวกน้าแต่เราว่าท่ากัน
อ๋อ บ่จ้ะ
โอ้ไม่ลีได้พี่บาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ดอกเสียงนั่น
อืม
เก่งโตนพ่นใส่กันพวกน้าว่าเลยเนี่ย
ท้าย
เอ๊ะท่านประคำยังเน็ตกระเตียว ลงจากโพ่นไวๆมาหาเถียง
อืม
ยังถ่ายด้วยตัวก็หยอกกันหยอกกันดีคือยังกับอยู่นี่
แต่เพิ่นไปบอกเลขแล้ว
ไม่บอกว่าก่อนนี้มาขึ้นก่อนนี่84เพิ่นน่ะมันคือว่าอะไรอย่างเงี้ย
84จังหวะอ๋อ
อ๋อ 84
ครับ
เลขจาก
บอกเลยแต่มีคนมาถามผมผมก็บ่เว้านะ
โอ
อ๋อจ้ะ
อ๋อไม่เคยพูด
้พอดีเลย
จ้ะ
ว่า
ถามซั่น
บ่ได้ถามก็เลยบอกคนไปจักถือบ่ถือ
จ้ะ
น้องชายหลวงพ่อนี่
บ่ฮู้แล้ว นั่นพี่ชายใหญ่เด้นั่นบวช
โอ้น้องชายหลวงพ่อ
โอ้บ่
ครับ
โอ
พี่ชาย้ผมเนี่ยนั่น
อ๋อจ้ะ
ลุงตะหมอนนั่น ว่าสร้างหยังบวชแล้วก็บ่สึกเลย
ซุ่มที่บ้านบวชแล้วว่าที่
<laughs> ผู้มีเพิ่นอยู่ซ่านจักหากินจังไดเบิ่งจังไดลูกเต้าก็บ่เบิ่งโอ้ <laughs>
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปดู
ผมมันดื้อเนาะหยอกกับเพิ่น
ยกให้แม่ตะเคียนหน่อย
หยอกกับเพิ่นแล้วทางหน้าโอ้ยยามเพียแทหน้าเพิ่นไปหยอกเลยตัว
กันได้ไงฮะ
อืม
แม่ตะเคียนบ่จ้ะหรือว่าจั่งใดคะ
มันหลายตัว
มันหลาย
หลายองค์บ่
หลายองค์
หลายองค์หลายโอ้ยโพดในโพดหน้าอยู่ต่อก็มีอยู่ในต่อก็เป็น
อืม จากองค์ไหนเป็นองค์ไหน
ไผเป็นไผ
อันตอนไป นอนหน้าเด้มันลงเด่นน้ำตาม
โอ้ยย่างอ้อมเถียงอยู่ก็มีมานอนหน้า
อืม
แต่ตะเกียงไปเบิ่งคุยนอนหลับ
โอ้ยหาหยอกกันเว้ยบ่อย่ามาแรงเว้าหยอกเพิ่น โอ้ยเก่งหลายว่าดำหน้าให้ได้มืออื่นนี่มันเต็มทงไปจังซั่นดอกว่า
โอ้เว้าหยอกกับแม่ตะเคียนบ่คะ
จักแลกเว้าดอกอยู่เถียงหน้าพุ่นแหล้วยามมื้อแลงมาย่างอ้อมห้วยอ้อมทงหน้าตามตามอยู่
โอ้ บ่
ใต้ตะเกียงเบิ่งคุ้ยนอนเฉยบ่แต่คุ้ยขาดกินกา
กลางคืนหรือว่ากลางวันคะ
ได้ยินแต่เสียง
กลางคืนแล้ว
โอ้
3-4 ทุ่มนี่แล่นเขาขึ้นเถียงตะเกียงก็บ่มอดได้ล่ะ งึดขนาด
ได้ยินเสียงเต็มเลย
โอ้ยเต็มเลยเนาะ
อืม
ย่างในน้ำนี่ตัวตัวอยู่
อืม
นึกว่าควาย
นี่ว่ากล้วยนั่งฟังเบิ่งคือเสียงดำหน้าคือเสียงมายางจำจำดำหน้าแล้วทีเดียวดีแต่คือว่า
อ๋อ
แล้วคนบ่ย้านเนาะก็หยอก
จ้ะ
จ้ะจ้ะ
กันกับเพิ่นอยู่เรื่อย
พอยานเอา
บ่ย้านแล้ว แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมาสัมผัสเพิ่นดอกบ่วุ่นวายแล้ว
แล้วเกิดมาก็เห็นเลย
อืม
ดื้อเลย ดีแต่เขาจกหายจกหน้าออกเบิด อุ้ยหมองอยู่
อันนี้แม่มาบอกแล้วบ่คะหรือว่าจั่งใดคะเมื่อกี้นี้
นะเพิ่นเอาเพิ่นมาให้ล่ะถึงบ่ถือดอก นี่บ่ค่อยมาซ่าเพิ่นเพิ่นก็มา
สอง
วุ่นวายอยู่เรื่อย
บอกจักโตค่ะ
ตัวเดียว
มีตัวใดเนาะค่ะนี่
เม็ดเดียวแข็งๆอ๋อเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลย84เพิ่นว่า
84
เดียวเลย 84
84
เม็ดเดียว84พะนะ
เท่านั้นแหละให้ตัวเดียวเลย
โอ
ให้ตัวเดียวเลย
้
แข็งๆเนาะ
เขาเรียกอาจารย์
จ้ะ
<laughs>
แล้ว
แคนตัวเดียว
อันนี้ฝันบ่คะหรือจั่งใดคะ
ฝันมันบ่เชิงฝันหรอกมันเชิงเพิ่น กันเรื่องล่างนี่แหล้วเนาะเพิ่นสิมาหานั่น
อืมก็คือฝันคือบ่ฝันนี่แหละเนาะ
ของมื้อนี้ คือฝันคือบ่ฝัน บ่ว่าโอ้ยเจ้าของมีโชคหรอกคนบ่มักซื้อเลขซื้อเบอร์ซั่นดอกว่า
จ้ะ
นี่แหละเพิ่น
พุ่นไปหาบอกผู้อื่นซั่นดอกว่า
จ้ะ เพิ่นมักมาบอกคนที่บ่มักซื้อเลขซื้ออิหยังนี่แหละ
แม่นบ่เคยซื้อหรอกเลขบ่เคยซื้อเทื่อ
ส่วนมาก
แม่เพิ่นไปนี่เพิ่นไปจั่งใดคะ
โอ้
หน้าตา
เราก็แล้วแต่สิไปดอกอันเพิ่นเธอนี่เทื่อบ่เห็นหนหน้าหน้าตาดอกก็ไปเรื่อยๆ
บ่
ได้ยินแต่เสียงก็มี
มีแต่เสียงก็มี
อันนี้มาเป็นรูปเป็นร่างเลยบ่คะ
เป็นทรงบ่ค่อยเห็นหน้าเราดอกเราบ่ค่อยไปเป็นตัวเขาเราดอก
อันนี้บอกแต่เสียงบ่
แต่เสียง
บอกว่าจั่งใดเนาะค่ะในฝันนี่
แล้วก็มาอึมๆอ่ำๆนั่นน่ะล่ะก็แก๊กๆ
อืมบัดนี้ก็บอกว่าจั่งใดเนาะค่ะ
เห็นว่าแต่ก่อนเนาะอันหลวงตาเติงเขาแม่ค้อนเนาะ โอ้ยเขาจนเมื่อยไปขี้คร้านลมไหลเนาะ บ่พอ3มื้อไปอีกบ่พอ3มื้อไปทนทำว่าเส้น
อืม
เจ้าของก็เมาแอน
เมาก็เศร้าแท้แล้วคนเมากินเหล้าอยู่แล้ว
อืม บัดนี้แม่ไปบอกว่าจั่งใดเนาะค่ะนี่หนูอยากรู้นี่
ไอ้ โอ้วันนี้บ่
จ้ะ
แม่ตะเคียนนะจ๊ะ
แม่ตะเคียนนี่ไปบอกเป็นโตเป็นบอกแบบใดจั่งใดเนาะ
เพิ่นบอกเป็นเสียงนี่ล่ะแบบในความฝันของเฮานี่ล่ะ
อืม
อืมจ้ะ
เพิ่นบ่เคยมาเล่นเพิ่นบ่เคยมาใกล้ดอกนี่ มาก็ย่างมานอนได้ก็มี
บอกว่าจั่งใดคะซื้อเอาเด้อว่าจั่งซี้บ่คะ
เพิ่นเนี่ยครับมาให้โชคให้ลาภโอ้ยบ่มักโชคลาภพาบอกผู้อื่นซั่นดอกว่า ข่อยบ่มีโชคลาภแต่เหือบ่ออกซั่นดอกว่า
อืม อืม
แต่เพิ่นบอกว่า
สิให้เพิ่นนะให้ก็บอกผู้อื่นเพิ่นดอกบ่ซื้อดอกเลขบ่เคยซื้อเลข
จ้ะ จ้ะ
อืม
น่าสิให้เพิ่นว่า
ว่า
อืม ขนาดว่าบ่อยากได้เนาะ
นะ
บ่อยากได้บ่เคยซื้อเลขว่า
ให้บอกผู้อื่นก็ยังบ่ให้
อืมก็ยัง
สิให้เพิ่นก็ยังว่าสิให้
จ้ะ
อา
จ้ะ
<laughs>
บอก
เพิ่นให้ตัวไหน
เพิ่นให้เอา ให้ไปอันนี้เพิ่นว่าอันนี้ก็ไอ้ เอาบ่เอาก็สิให้เพิ่นว่า
โอ้
อ๋อจ้ะ
เอาบ่
84เด้อเพิ่นว่า
จ้ะ
โอ้
ก็เลยว่าก็เลยแล้วไป
เออ
นี้ก็
<laughs> เออเลย
ถ้านี้ก็คนบ่มักเนาะคนบ่ซื้อเลขก็เถื่อ
จ้ะๆส่วนมาก
เออไปเรื่อยๆติค่ะ
จ้ะ ส่วนมากเพิ่
<chuckles>
<laughs>
นจะมักมาบอกกับคนที่บ่ค่อย
แม่น
เล่นแบบนี้ละจ้ะบ่ค่อยซื้อบ่ค่อยเล่นแบบนี้ละจ้ะสิ่ง
ซื้อเนาะบ่ค่อยเล่น
มันบอกถูกเรื่อยแต่ว่า
ศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
นี่แหละพระเขมร
เพิ่น
จ้ะ
ได้700,000อยู่นี่แหละนี่
700,000 อ๋อ
ส่วนมากแม่มาบอกเรื่อยบ่ค่ะ
มาบอกเรื่อยอยู่
ถูกบ่
แต่เพิ่นบ่มาถามก็ถือได้ล่ะ
37 งวด
โอ้มาบอกแต่ว่าหั้นบ่เอาก็ถูกอยู่
ถืออยู่หลายงวดแล้วนี่
จ้ะ
คันว่าผู้อื่นบ่ถามนี่ก็บ่บอก
บ่
บ่อ๋อ
บ่บอก
ถ้ามาถามว่าเบิดไปได้งวดนี่ก็บอก
โอ้มื้อนี้โชคดีเด้อค่ะนี่
ทุกงวดเลยส่วนใหญ่จะบอกทุกงวดเลยบอก
เนาะ
บอกห่างๆแน่
ห่างๆเนี่ยแล้วแต่เนาะ
แต่
วันนี้สิเอาเด้อเออพะนะว่า
<chuckles>
เสียเด้อเออเอย
อืม
สิเอาเด้อ
จบบ่
เออ
เท่านั้นแหละ
84
เอยจบบ่
84หางเดียวเออเลย
แต่คนบ่มักซื้อเลขเนาะบ่มักอันนี้ทาง
จ้ะๆ
84 เม็ดเดียว
นี้ ให้ตัวเดียว
จ้ะ
เห็นว่าเดี๋ยวเบิ่งนำยางเลี้ยงควายเดี๋ยวมาเบิ่งนำแม่นบ่เนาะ
โอ้แม่นบ่น้อ สิว่าอีกเนาะ
<chuckles> จ้ะ
บ่ทันเชื่อปานใดเดะนี่เนาะ
<laughs> มันก็จะได้ดอก ของหมู่นี่เนี่ยมันของมันมีตัวมีตนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แม่นค่ะ
บ่มีหากมีแกนก็แล้วแต่มันสิเป็นไปแล้วผู้หนึงบอกอีกผู้หนึงออกกรุงเทพ
จ้ะจ้ะ
แม่น
จ้ะ
มันสิบ่ทันกันจักเทื่อ
อยู่ค่ะ
จ้ะ
<chuckles> เป็นแนวทางเนาะค่ะกับคุณพี่เนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่ดวงเฮาพ้อกันสมโพธิกันสุดแหละ
จ้ะ จ้ะ
นอนอยู่เถียงนาเนี่ยบ่ค่ะ
บ่อยู่บ้าน
โอ้
มาเลี้ยงควาย
แม่ตะเคียนนี่ไปหาฮอดอยู่บ้านเลยบ่ค่ะ
เราบ่ค่อยไปแล้วเดี๋ยวนี้บ่ยุ่งกับเรา
บ่ที่ว่าฝันนี่น่ะค่ะ
บ่แล้ว
นอนฝันอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านพุ่นติ
โอ้ แม่ก็นำไปบอกอยู่หั้นล่ะ
แม่นเห็น
บ่มา
เป็นยากแล้วติกินเลี้ยงควายลำบากนี่เลยแต่ก็ให้บ่ซื้อแล้ว
ผู้บาเฮ็ดค่อย
สิซื้อบ่คะนี่แม่บอกปานนี้แล้ว
<laughs>
สิเอานำแม่บ่ล่ะ
ไปบ่ซื้อเลขหยังวะ
โอ้บ่ซื้อ
บ่ซื้ออ๋อบ่
บ่ซื้อเลขจะได
บ่ซื้อแต่มื้อ
อ๋อ
โอ้
เกิด
เราบ่ซื้อบ่ซื้อแต่ใดอ๋อ
บ่ซื้อแต่ใด
บ่มักเลขหยังก็บ่มักเลย
พอดีนะพอดีได้ให้ FC ได้เนาะบัดนี้เนาะ FC โชคดีเด้อ
เนาะ ให้ FC
จักแล้ว
บัดทีนี้
<laughs>
FC โชคดีแล้ว
แนวคนบ่เคยซื้อเลขซื้อหวยตั้งแต่มื้อเกิด
จ้ะจ้ะ
เพิ่นก็มาบอกจังซั่น
จ้ะ
จ้ะ
ล่ะ
เพิ่นจะมักบอกคนที่อั่นบ่ค่อยซื้อนี่แหละ
อืม
ครูบามาเฮ็ดเรียนทวีมา
ส่วนมาก
บ่แม่นบ่ค่อยซื้อบ่ซื้อเลยนั่นน่ะ
อืม
อ๋อ
อื
<laughs> ว่า
บ่ซื้อ
ม
ง่ายๆบ่ซื้อเลยเลข
เลยน่ะจ้ะจ้ะคือบ่ซื้อเลย
มานั่งข้างหลวงตา
แล้วก็บ่บอกไผ
บ่เคยบอก
มา
ถ้ามาถามบ่บอกคือแล้วก็แล้วไป
แต่ว่า
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าโชคดีเนาะโชคดีแอดมิน
จ้ะ
แล้ว
เด้อค่ะมาพ้อมื้อนี้
อ๋อแอดมินต้องโชคดีเลยนี่
คนถือเพิ่นก็เอา อันนี้ตัวเราให้เรื่อยแม่ที่จอก
FC ของแอดมินมื้อนี้โชคดีเด้อจ้ะ
นางเลี้ยงควายมาเอาทิศๆแล้วว่าขวด
แม่นอยู่ค่ะ
เลขจากแม่ตะเคียนเนาะจ้ะ
นึงแล้ว
อืมค่ะ
เพิ่นถือเลขนำ
เป็นความฝันของพี่อะไรเนาะ
ใส่ถึงไฟให้ควาย
ถูกจนได้ทอง
ถือจนท้องใส่คอโอ้
อื ม
ป๊าด
ก็ซื้อหลาย
ถูกจนได้ทอง
บ่ค่อย
แม่เริ่มทำพิธีแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
จ้ะ
แม่ส่งเริ่มทำพิธีแล้วนะคะตอนนี้
ลองเบิ่งคือบ่อยู่เบิ่งนำ
ค่ะ โอ้มาเบิ่งนำ
เบิ่งซื่อแล้วกินวุ่นวายเด้อสิลบมือเก่านั่นล่ะ
จ้ะจ้ะ
<laughs> บ่ได้มาป่วนเปลี่ยนเด้นี่เบิ่งซื่อๆได้แม่ตะเคียน
เออมาเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ
เออ เบิ่งไปจังได๋อยู่ในจังได๋กินซุมื้อได้เฮือนงามแท้ล่ะวะ
จ้ะ โอ้ได้เรือนงามบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อ
บ่เคยลงมาเด้นี่
โอ้
เป็นความฝันของพี่อะไรเนาะค่ะ
โอ้ยตอนนั้นนี่เปื่อย
ซื้อหยัง
ฝันนอนหลายฝันหลายซั่น
เป็นความฝันของพี่อะไรเนาะค่ะ โอ้
ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นความฝันของคุณพี่ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ได้เดินทางมาที่แม่ตะเคียน แม่ตะเคียนไปเข้าฝันบอกถึงบ้านนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณพี่ก็ ไม่เล่นเลขนะคะ แม่ก็คะยั้นคะยอให้ซื้อให้ได้เด้อนะคะท่านผู้ชมว่าอย่างนั้นนะคะ84เม็ดเดียว8448นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะตอนนี้แม่ร่างก็กำลังจะ เริ่มทำพิธีแล้วนะคะที่แม่ตะเคียนยักษ์เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางของคนพี่ที่เลี้ยงควายนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับของคุณพี่ ที่ได้ให้แนวทางนะคะที่ บังเอิญนะคะที่เห็นที่ แม่ตะเคียนยักษ์นะคะวันนี้นะคะ รวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ84เม็ดเดียวนะคะเป็นแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ